สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ เรามาพบกับช่องช่างนิ ชาแนลนะคะ โอ้ ช่างนิกับสายลุยขึ้นแล้วนะคะ นี่ค่ะ ขึ้นแผงใหญ่เลยเหรอ
ใช่
วันนี้น่าจะเสร็จเนาะ นี่ค่ะ
วันนี้ไม่เสร็จ ปล่อยให้น้าออสจัดการ
โอ้
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ให้น้าออสจัดการเอง
อะไรคะ สิ่งที่เรากลัวที่สุดคือตกบันได หาน้ำก่อนนะ หาน้ำมาไว้ต้มเนื้อ
น้ำก็ไม่ไหลแต่ ส่วนช่างนิก็ทำงานงับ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  ไม่พูดนะคะ นี่ค่ะ เห็นแต่ด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ ทำอย่างเดียวนะคะ
เช็คปูนเช็ค
ฮะ
ปูน ปูน
ครับผม สองอันเลยครับ
สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องช่างนิ ชาแนลนะคะ